สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ อ่าก็มาเบิ่งนาคือเก่าล่ะครับผม มาเบิ่งบรรยากาศนี่น้ำคลองครับแต่เก่าสิแห้งนะครับยามนี้ คลองนี่ ปีนี้น้ำสิเต็มคลองแล้วครับพี่น้อง ปีนี้ฝนฟ้าดีขนาด หม้องนี้ หม้องนี้สิมาเบิ่งหม้องที่ว่าเพิ่นหว่านข้าวพอดีครับพี่น้องข้าวงามครับหม้องนี้ ข้าวเขียวเสมอกันน่าสิเป็นเจ้าเดียวกันครับนี่นาแถวนี้ เป็นหว่านก่อน ข้าวงามคักหม้องนี้ครับพี่น้อง เกิดสม่ำเสมอกันทันน้ำเนาะ ทางพุ่นน่ะไอ้ ขยับไปอีกสามสี่ไร่พุ่นก็สิบ่ทัน บ่ทันได้เกิดครับข้าวน่าสิหว่านแล้วเห็นแต่ดินขาวๆน้ำกับดิน หม้องนี้นี่พอดีครับพี่น้องปลานี่คือสิ ใหญ่เร็วแถวนี้ สิได้ใส่เบ็ดง่ายอยู่ครับผมว่านี่เตรียมเตรียม เตรียมเลยครับน่าใส่เบ็ดสิเตรียมให้พี่น้องเบิ่งครับบัดนี้ ชมทุ่งชมนานี่ อันนี้บ่แม่นนาผมเด้อครับ <laughs> ผมมาแต่เมืองนาเจ้าของล่ะบัดทีนี้เห็นมันงามดีซั่นเด้ข้าว ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง งูนี่หมดสิทธิ์ไล่แล้วครับได้ไล่สองเที่ยงู เพราะว่าน้ำมันหลายครับพี่น้องงูบ่เห็นแล้วหายากแล้ว หม้องนี้ก็ติดคลองครับนาติดคลองตีนบ้านนะครับแถวนี้ นั่นก็เป็นโนนบ้านเด้โนนวัดครับโนนโนนป่านานานั่น มีต้นตาล กันแท้ กันแท้ไอ้น่าสิปั้นไม้ครับนี่ น่าสิปั้นไม้กั้นไม้นี่ ดูดไม้เกรดไม้นี่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศต้นข้าว ข้าวดอแล้วครับแถวนี้สิเกี่ยวเร็ว เกี่ยวทันกันหมด เกิดแล้วประมาณสองสามใบครับพี่น้องข้าว เขียวงามครับ ฝั่งนั้นก็ได้ยินเสียงไถนาอยู่นะเพิ่นกำลังไถหุดอีกรอบเด้อครับบ่ทันได้หว่านหญ้าหลาย มดกัดแล้วบัดนี้ไว้ขี้ไก่เดือน อาหารของปลา ทันครับงามครับหม้องนี้ แวะมึง ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นชมทุ่งไปครับช่วงนี้ บ่ค่อยได้หาอยู่หากินแล้วช่วงนี้พักยกครับ ล่ายังบ่ค่อยได้แล้ว ช่วงนี้ฝนฟ้าดี ฝนตกฟ้าฮ้องไต่อึ่งเขาเจ้าก็ได้หลายอยู่ไต่ปลาผมบ่ไปครับ ผมย้านฟ้า <laughs> ย้านฝน เสียงฟ้าฮ้องจั่งซี้บ่ได้มีใจสิแล่นหากบหาปลาครับย้าน เหลี่ยมมาฮ้องมาตะเถียนเป็นตาย้านครับ ก็เลยบ่ค่อยมีบรรยากาศไต่ปลาให้พี่น้องเบิ่งไต่กบหมู่นี้ มาเมืองนานี่ก็พ้อมิ่มหั้งหนึ่งครับอยู่ต้นสะแบงสูงสูง เขียวงามดีครับหน้าเพิ่น คือสิสำบายใจแล้วครับเห็นข้าวแบบนี้หน้าเจ้าของหว่านไว้น้ำพอดีข้าวพอดีนี่ แต่คนที่บ่ทันได้เกิดนี่ก็สิคิดยากอยู่ ย้านฝนตกลงมาอีกมาข้าวจักสิเกิดจักสิเน่าสิไปหาข้าวปลูกไส อันเพิ่นหว่านซบนี่เพิ่นสบายใจแล้วครับรอแต่สิใส่ปุ๋ยรอ รอแต่สิมาเบิ่งกันแท้ของกันแท้ขาดบ่ฝนตกมาฉะนั้นล่ะครับบ่มีตายแล้วข้าวบัดทีนี้งามคักบัดทีนี้พอน้ำพอฝนแล้วหาแต่ปุ๋ยมาใส่ กันแท้เพิ่นก็สิส่งสิปั้นใหม่ล่ะครับนี่ยางริมๆอยู่ ยาง ลุบบับลุบบับอยู่นี่ ยำของเพิ่นหลายบ่ได้ครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่า พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ล่ะครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พอน้ำพอปุ๋ย เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิเอาเบิ่งเบิ่งหม้องไอ้ที่ว่าเพิ่นหว่านบ่ทันได้เกิดอีกจักหม้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ได้มาฮอดแล้ว ข้ามมาสองสามไร่จากหม้องที่ผมเบิ่งเมื่อกี้ละ อันนี้หม้องเพิ่นหว่านใหม่นี่ครับพี่น้องบ่ทันได้เกิดอยู่นี่ หว่านช้าไปครับ ฝนฟ้ามาเร็วมันก็เลยหว่านหม้องใดน้ำขาวๆนี่คือสิบ่เกิดแล้วล่ะครับพี่น้องนี่การ หว่านข้าวมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมล่ะครับพี่น้อง สำหรับคนที่เขาเจ้าหว่านพอดีเขาเจ้าก็สิหว่านตะเว้นตะไว สองอาทิตย์ก่อนนะครับสองสามอาทิตย์ก่อนกันอันนี้ก็เพิ่นหว่านใหม่นี่บ่ทันได้เกิดกำลังสิแทงหน่อครับคันฝนบ่ตกมาอีกก็สิได้อยู่ครับนี่คันฝนตกมาก็คงสิบ่ได้ครับ คงสิได้หว่านใหม่ ช่วงนี้พี่น้องอีสานบ้านเฮาก็อยู่แต่กับทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะครับเปงน้ำแหน่เบิ่งข้าวแหน่ คิดนำข้าวนำน้ำล่ะครับนี่อันนี้กำลังแทงแทงแทงหน่อขึ้นมาครับขาว อาจสิน่าสิมามาครับ อาจสิมามานี่ครับ แทงหน่อขาวหมดแล้วครับพี่น้อง แทงหน่อขาว นี่ครับ อาจสิหว่านหนาเนี่ย กันครับกัน แมงกะหลายหนูกะหลายครับนี่ เขานี่กำลังแทง แทงแทงยอดขึ้นหลายแทงหน่อขึ้นหลาย มึงตาน้ำฝนแหละครับบัดนี้คันบ่ตกมานี่ก็สิพอดีอยู่ แต่ว่าหม้องบวกพวกนี้ก็สิบ่ค่อยได้ครับสิได้สามเอาล่ะ ให้นี่ขาวนี่ครับแก่นี่ฝั่งนี้มันคุม ก็สิได้ สามเอา ทางผลเพิ่นกำลังเปงน้ำออกจากนาอยู่ เปงไปบ่ค่อยได้ปานใด เปงน้ำออกได้เขาเกิดได้ก็บ่ค่อยได้สามแล้วครับพี่น้องเปงออกบ่ได้เขาบ่ได้เกิดก็สามหลาย ช่วงเขาใหญ่ๆเนี่ยก็มาสามเขาบัดทีนี้ เป็นว่า ครับ เฮ็ดนาคนละจังหวะ เฮ็ดบ่ทันกันอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็งามต่างกันแล้วเด้ครับพี่น้อง ชาวนาเฮา ขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนแต่ว่า รับประกันเลยปีนี้ปลานี่ ถ้ามึงติดตามใส่อัดและพางใส่เบ็ดเลยครับพี่น้อง รับประกันเลยปลาหลายครับละปีนี้ จากผู้เฒ่ามันไปไต่ปลาฝนไป ฝนตกปลาบืน ว่าปลานี่จับเอาตัวใหญ่เลยครับตัวน้อยบ่ต้องเอาเลยพวกกบพวกนี่หลายครับ จนเต็มย่างหมดแล้วครับใดเพิ่นบอกให้ฟังนะแต่ผมก็บ่ได้ไปหรอกเพราะว่าผมบ่กล้าออกทงอยู่แล้วฝนตก สำหรับมื้อนี้อำลาพาจากพี่น้องไปส่ำนี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีกครับ ไปแล้วครับฝากกดติดตามอาได้ภาคสร้างศิลป์นำเลยนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนำเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ